เป็นอีหยังนั่นน่ะ
ฮะ อัน โซ่เป็นตำรวจมาดิ
เออก็ตำรวจล่ะแต่ว่าออกเวรแล้ว
โอ้หัวสว่างเนี่ยเป็นเจ้าบุญแห้งอันลงมาข่อยเนี่ยข่อยมีเรื่องสุดร้องทุกข์เลยพี่ เก็บแม่เราลูกไปใช้ก็ไม่ได้อยู่ดิ
บ่ได้ดอกมันฟ้าวบ่นี่นะเมียโทรเอิ้นไปซักผ้านี่นะ
ฮะ โอ้ยลงมาเมืองโคตรเจ็บกว่านี่ล่ะห่วยว่าแว่นก็จะไปเยอะกว่าดิ
โอ้ยจังไดนอกกูบัดทีนี่
ประชาชนเดือดร้อนเลยนี่ล่ะ โอ้ย
อืมเอา โอ้ยเป็นจังไดเดี๋ยวนี้
โอ้พี่โอ้ย ไอ้ข่อยร้องทุกข์ก็มาได้จะเฝ้าไปซักผ้าหรอก
เออเอาอะ มันเป็นไงมั่งไหน
ไม่เกิดเหตุแล้วมันตีสี่ตีห้าเลย
เออ
ตำละนี้เนาะ
ตามแล้วนี้
เออ
นี่มันนี่เฮ็ดได้ระบาดที่นี่
เก็บขาวเลยไม่ใช่กับอะไรโทรศัพท์กับว่ามี
โอ้ยเนาะสิซอยเองได้ระบาดที่นี่อัน เมาบ่นี่
ฮะ
เมาอยู่บ่
เมาอยู่แล้ว
เอาขันว่าสิแจ้งความไว้เฮ็ดจังไดมันสิบ่ผิดนะกว่าเก่าติ
ที่ว่าเพี้ยนนักยังคอยจำเราก็ยังกินไหม
เอา
เขาใช้น้ำตาลแก้วินเหรอ
เอาเราเขาใส่น้ำตาลพกมานำบ่
บอสไปพวกเรา ตำแล้วก็จะชื่อว่าเขากิน
บอกเขาจะพันไปพันมาเขาจะซื้อมาให้
แล้วโจ๊กอย่างอยู่นี่อยู่ซะ
โอ้ยแต่ต้นซานเนาะ
ยังว่าเดี๋ยววิ่งกูว่าไปไปใช่ก็เลย
เอ่อพอดีออกเว้นแล้วแหม่เดี๋ยวที่โทรแจ้งความกับน้องมันให้น้องมันเขาเว้นอยู่
เออมันเป็นเจ้าบุญเฮ้ยไอ้ไส้
เออเอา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 โอ้ตาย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 
เก็บเก็บ
อัน ฮัลโหลพอดีอันพ่อเข้าเจ้าแม่ฮะอันรถส้นอยู่นี่แม่ลาอันไอ้ที่โทรแจ้ง
ส่วนนี้ส่วนนี้
เอออันส้นแบบนี้นะที่โทรแจ้งความให้อะนะ
จับมันเขานั่นรวด
เออ
โคตรเลย
อันเหตุการณ์มันเป็นยังไงไม่จังไงก่อเบาสู้ฟังกันน่ะ
ท้าไว้
เออ
ขึ้นมาไปสิวน่ะ
เออโตก็ฟังไปน้ำเด้อ
ตัวแรกเราข่อยชี้ว่าเขาตกดังอยู่เราก็ชี้มันแป๊ะเราว่าก็จะทักเองว่า
โอ้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่มันเปิดอยู่
เดี๋ยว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  ชี้จอปากมึงเมาตีเดี๋ยวนี้ บอกเป็นมันเข้าใจที่เลยเดี๋ยวกูถามเอาเอาสิ รถส้นเขาส้นเหล่านี้
เออ ป้านาข่อยเหรอ
โอ้ เออเออตามนั่นละเขาส้นเหล่านี้ว่าท่านแล้วเจ้าจำได้บ่ลักษณะน่ะคือเป็นรถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์
หัว รถยนต์บ่ใช่บ่อยากแล้วมันไวแม่มันแบบหมดเนาะ
อัน รถเขามีไฟตาอยู่บ่
บ่มีคันเห็นข่อยก็บ่สิชวนดอก
มี ไฟตากับบ่มี เรารถเจ้าเดี๋ยวมีไฟตาบ่
โอ้ยหูทั้งสองหลอด
ชัดเจนเลย
มีหอดไฟเดียวพุ่น
สว่างวาบ
ไฟไทยก็มีมีหอดแต่พุ่นเลย
โอ้โต ถ้าเราเราเห็นป้ายทะเบียนเขาบ่ ต้องจำป้ายทะเบียนได้ละ
ป้ายทะเบียนบ่เห็นว่ะพี่มันแวบเดียวรู้เลย
บ่เห็นอีกแล้วน้องบ่หูยังเลย เอาจังซี่อันรูปประพันธ์สันฐานพ่อเบิ่งออกพ่อจำได้บ่
รูปประพันธ์สันฐานนี่
เป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงผู้ชายบ่จัก
ไม่ ผู้ชายผู้หญิงกับบ่ฮู้น้องอันขั้นหน่อยขั้นใหญ่
ก็ว่าขั้นน้อยขั้นใหญ่นี่มันสิเป็นมันได้ร้อยซ้ำบ้านๆเฮานี่ละแล้วบ้านๆเฮานี่ละ
เออ เข้าโค้งเข้าโค้งเผิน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 ที่พ่อจะสังเกตได้พ่อสิจำได้บ่อันตะคุ่มตะคุ่มนี่เอา
ตัวไอ้หางดอกๆนั่นนั่นน่ะ
อืมฮะ ตัวไล่หางดอก
อืม ชนไฟผู้คนแลนโลกปลาเข่าหัวแง่มาดูว่าไปลงผู้โอ้ยว่าเธอก็อยู่จูบว่าคือว่าอะไรดีเลย
อันมึงบอกอยู่นี่ขี่รถตามหมา
เออ
บักภาคขี่เครื่องในมึงเอ้ยกูมาคุยน้ำผีเหล่าหรือคุยน้ำผีบ้าเนาะบัดนี้เนาะ
เจ็บแกชนตรงนี้มาแล้วพี่สอบข่อยห้องขอโทษข่อยจะควบข่อยบ่พี่ปัญหาเลยข่อยจะเละเลย
โอ้ยเสียไม่ได้กูเมียให้ตามอ๋อก็สิกูกลับก่อน
เอา ตัวอ่างฉันจะไหนนี่
ไม่ยังเหยียก
ว่าว่าจะไหนคู่คนนี้ไหม
เอาสิกูตัดสินให้ไม่ต้องไปฮอด ลอยเว้นสีเว้นเขาดอก ซ่อมให้ซ่อมมัน จบบ่ เสียเวลากูเบิด
สมัยสมัย หมามีคัสซี่หมอวะ บ่เอาหอยกูไปเลย